23 มีนาคมวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ วันนี้เรามาเรียนมาตรา 65 ทวิวงเล็บ 7 นะคะ แล้วก็วงเล็บ 8 จะเป็นยกเลิกแหละ ก็จะมีคุยให้ฟังนิดหน่อยนะคะ วงเล็บ 7 ก็คือการคำนวณราคาทุนของสินค้าที่ส่งเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ 65 ทวิวงเล็บ 7 และวงเล็บ 8 อยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ลักษณะ 2 ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวด 3 ภาษีเงินได้ ส่วน 3 การเก็บภาษีจากบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ดังนั้นมาตรา 65 ทวิจึงอยู่ภายใต้ส่วน 3 หมวด 3 ลักษณะ 2 แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ65 ทวินิดเดียวค่ะสั้นๆ 65 ทวิบอกว่าการคำนวณกำไรสุทธิ ซึ่งก็คือหมายถึงกำไรสุทธิทางภาษี และขาดทุนสุทธิก็คือขาดทุนสุทธิทางภาษีนะคะ ในส่วนนี้ก็คือในส่วน 3 การเก็บภาษีนิติบุคคลนะคะ จากบริษัทนะคะ ให้เป็นไปตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือวงเล็บ 7นะคะ วงเล็บ 7 บอกว่าการคำนวณราคาทุนของสินค้าที่ส่งเข้ามาจากต่างประเทศ ก็คือวงเล็บ 7 เขากำลังพูดถึงอะไรคะ ราคาทุนของสินค้าก็คือสินค้าที่เรามีไว้ขายเนี่ยค่ะ ที่ส่งเข้ามาจากต่างประเทศก็คือที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนั้น เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจประเมิน โดยเทียบกับราคาทุนของสินค้าประเภทและชนิดเดียวกันกับที่ส่งเข้าไปในประเทศอื่นนะคะ อันนี้จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆตัว transfer price เนาะเรื่องของการกำหนดราคาโอน บางทีเคสแบบนี้ค่ะ มักจะเกิดกับกรณีไหนคะ บางทีเราอาจจะมีบริษัทในกลุ่มเดียวกันนะคะ ซึ่งเราสามารถกำหนดราคาได้แหละว่าอ่ะประเทศนี้นะภาษีสูงนะ ดังนั้นประเทศนี้เนี่ยอยากให้กำไรน้อยๆ จะได้เสียภาษีต่ำๆ ประเทศนี้นะ ภาษีไม่เยอะนะ ประเทศนี้ก็เลยอยากให้กำไรเยอะๆได้ เพราะว่ายังไงเนี่ยภาษีก็น้อยกว่าประเทศที่ภาษีสูงกว่าอารมณ์ประมาณนี้ หรืออาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่าง มีเงื่อนไขได้รับการส่งเสริม BOI มีเงื่อนไขอะไรต่างๆมากมาย ทำให้ในแต่ละประเทศเนี่ยถูกการวางแผนภาษีจากบริษัทที่เป็นบริษัทแม่ของกรุ๊ปเนี่ยเนาะ ตัวอย่างเช่นอะไรคะในรูปนะคะ สมมุติว่าบริษัทแม่คือบริษัทญี่ปุ่นละกันที่เป็นอยู่ในกรุ๊ปนะคะ ญี่ปุ่นมีสาขาหรืออาจจะมีบริษัทลูกที่มาเลเซียไทยแล้วก็อเมริกา ญี่ปุ่นก็บอกว่าโอเคถ้าฉันขายมาเลเซียนะ ฉันขาย 10,000 เหรียญ ถ้าฉันขายประเทศไทยนะ ฉันขาย 20,000 เหรียญ ถ้าฉันขายอเมริกา ฉันขาย 11,000 เหรียญ เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยกระเป๋าแบบเดียวกันรุ่นเดียวกัน ส่งไปในแต่ละประเทศเนี่ยกับราคาไม่เท่ากัน กรณีแบบนี้ค่ะ ในประมวลรัษฎากรก็ให้อำนาจเจ้าพนักงานเนาะว่าเจ้าพนักงานเนี่ยสามารถประเมินได้ เจ้าพนักงานประเมินมีอำนาจที่จะประเมินได้นะคะ เหมือนที่ท่านอาจารย์สุเทพเคยสอนเนาะภาษีเงินได้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นภาษีอากรประเมิน ภาษีอากรประเมินหมายเป็นภาษีอากรประเมินหมายความว่าอย่างไร ก็คือหมายถึงเจ้าตัวประเมินตัวเองและเจ้าพนักงานประเมินนะคะ ดังนั้นราคาทุนของสินค้าที่ส่งเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยค่ะ มันจึงมีผลกับภาษีเงินได้นิติบุคคลคือยังไง ถ้าเขาส่งเข้ามาราคาสูงมาก ยังไงเนี่ยก็จะลงค่าใช้จ่ายสูงลงต้นทุนสูงถูกไหมคะ ดังนั้นพอต้นทุนสูงกำไรสุทธิก็น้อย พอกำไรสุทธิน้อยภาษีที่ประเทศไทยจะเก็บได้ก็น้อยนะคะพอมันน้อยแบบเนี้ยก็เลยมีอำนาจเจ้าพนักงานมาประเมินได้ว่า ถ้าเจ้าพนักงานประเมินเนี่ยไปสืบค้นสืบทราบนะ ว่าโดยทั่วไปเนี่ยกระเป๋าแบบเนี้ยเขาขายกันที่ 10,000 ถึง 11,000 เหรียญเท่านั้นแหละ แต่ทำไมเนี่ยเราเนี่ย ซื้อในประเทศไทยบริษัทในประเทศไทยเนี่ยซื้อสินค้าเนี้ยตั้ง 20,000 เหรียญนะคะ กรณีแบบนี้จะถือว่าราคาทุนของสินค้าที่ส่งเข้ามาจากต่างประเทศก็คือส่งมาจากญี่ปุ่นนั้น มีราคาที่สูงเกินไป เจ้าพนักงานประเมินจึงสามารถปรับราคาทุนของสินค้าประเภทเดียวกัน ชนิดเดียวกันที่ส่งเข้าไปในประเทศอื่นเนี้ย กลับให้มันเท่ากับประเทศอื่นได้ ดังนั้นเราซื้อเดบิตซื้อสมมตินะ สมมติเป็น periodic เดบิตซื้อเข้ามา 20,000 เหรียญเนี่ยเจ้าพนักงานประเมินอาจจะปรับไปที่ 10,000 เหรียญหรืออาจจะไปปรับไปที่ 11,000 เหรียญ อะไรประมาณนี้ได้เลย เพราะว่าเขามีอำนาจตาม 65 ทวิวงเล็บ 7 นะคะ คราวนี้ถ้าถูกประเมินแล้ว เราจะต้องทำอย่างไรนะ เราต้องทำอย่างไร อันนี้ขอยกตัวเลขที่มันกลมๆเป็นบาทไปละกันนะคะ ง่ายๆ ก็คืออะไรทางบัญชีเนี่ยค่ะ งบเราก็สามารถบันทึกไปปกติเนาะเพราะว่าก็เราซื้อ 20,000 เหรียญนี่ 20,000 เหรียญ convert เป็นไทยบาทเป็นเท่าไหร่ มันก็คือเท่านั้นแหละ ตรงนี้เราสามารถบันทึกได้ สามารถจ่ายเงินจริงได้นะคะ ตามหลักฐานประกอบที่ซื้อขายกันจริงเลย ทางบัญชี แต่ทางภาษีบอกไม่นะ ภาษี 65 ทวิวงเล็บ 7 บอกว่าอะไร เจ้าพนักงานประเมินเนี่ย RD เนี่ยค่ะ สามารถประเมินปรับเพิ่มลดได้ เจ้าหน้าที่เขาคงไม่ประเมินปรับต้นทุนเพิ่มให้เราหรอกเนาะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะประเมินก็คือประเมินลดนั่นแหละเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะคะตัวอย่างนะคะนำเข้านะคะ สมมุติว่าต้นทุนรวมที่เกิดแบบที่จ่ายขึ้นจริงที่เกิดขึ้นจริงนะคะ จ่ายแล้วก็จ่ายจริงเนี่ยอยู่ที่ 10,000 บาท ทางบัญชีเนาะเราก็ซื้อสินค้านำเข้าเข้ามาตั้งเจ้าหนี้การค้าก็ 10,000 บาทแหละ แต่ภาษีเป็นยังไงภาษีบอกว่าเฮ้ยไม่นะ เวลาเขาส่งไปที่ประเทศอื่นอะเท่าที่ดูสืบค้นมาเรียบร้อยแล้วมีหลักฐานเลย 7,000 บาทเท่านั้นแหละ กรณีแบบนี้สรรพากรมีอำนาจประเมินตัดต้นทุนเราออกอีก 3,000 นะคะ ดังนั้นในงบการเงินถึงแม้เราจะรับรู้ต้นทุนขาย หรือเราจะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามซื้อต่างๆนะคะ เรารับรู้เท่ามา 10,000 แล้วสรรพากรจะบอกว่าให้เราบวกกับอีก 3,000 บาท ในกระดาษทำการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคล ก็คือกระดาษทำการคำนวณ CIT นะคะ ที่เราจะเตรียม ทำข้อมูลแล้วก็กรอกไปในภงด50 นั่นเองนะคะค่ะนอกจากภายใต้ 65 ทวิวงเล็บ 7 ที่เขาบอกให้อำนาจเจ้าพนักงานเนี่ยสามารถประเมินได้ด้วยนะคะ 65 ตรีก็สอดคล้องกันนะ ถูกไหมเราซื้อเราจ่ายเงินไปมากกว่าความเป็นจริงเนี่ยก็เป็นรายจ่ายที่ไม่ใช่รายจ่ายเพื่อหากำไรเพื่อกิจการโดยเฉพาะ และถ้าเรามีการซื้อทรัพย์สินเนาะซื้อทรัพย์สินตรงนี้มันก็จะหมายความถึงสินค้าด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับการซื้อทรัพย์สินในส่วนที่เกินปกติ โดยไม่มีเหตุอันสมควรราคาสูงเกินปกตินะคะ ส่วน 65 ตรีนี้เรามีสอนไปแล้วเนอะตั้งแต่ต้นมีนาคม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เรียนสามารถสนใจก็กลับไปเรียนได้นะคะอ่ะ65 ทวิวงเล็บ 7 ประมาณนี้ วงเล็บ 8 ค่ะ วงเล็บ 8 เนี่ยปัจจุบันยกเลิกแล้วนะคะ โดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 50 พ.ศ. 2562 อยู่ที่มาตรา 4 นะคะ ตรงนี้ด้านขวาเอามาลงไว้ให้ดูแล้ว ก็คือให้ยกเลิกวงเล็บ 8 ของ 65 ทวิแห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าอะไรคะ วงเล็บ 8 เขาบอกว่าถ้าราคาทุนของสินค้าเป็นเงินตราต่างประเทศ ให้คำนวณเป็นเงินตราไทย ก็คือให้แปลงค่าเป็นเงินตราไทยเนี่ย โดยให้ใช้อัตราแลกเปลี่ยนในท้องตลาดของวันที่ได้สินค้านั้นมา เว้นแต่เงินตราต่างประเทศนั้นจะแลกได้ในอัตราทางราชการ ก็ให้คำนวณเป็นเงินตราไทยตามอัตราทางราชการนั้นกรณีนี้ยกเลิกไปแล้ว ซึ่งในก้อยไปอ่านในอ้างอิงเนาะอ้างอิงคำอธิบายประมวล ฉบับที่ศาสตราจารย์พิเศษไพจิตร โรจนวานิชและคณะนะคะ ก็คืออาจารย์สาโรจน์อาจารย์ชุมพรนะคะ ได้อธิบายไว้นะคะ ในวงเล็บ8เนี่ยเขาก็อธิบายไว้ว่าเดิมที่ต้องมีมาตรา 65 ทวิวงเล็บ 8 ก็คือตอนที่เขียนกฎหมายมาตรานี้ขึ้นมา เขาบอกว่าเพราะมีอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของทางราชการ ซึ่งต่ำกว่าอัตราท้องตลาดมาก แต่ปัจจุบันเราไม่ได้มีแล้วเนาะอัตราแลกเปลี่ยนของทางราชการ เราก็จะใช้อัตราแลกเปลี่ยนพาณิชย์ อัตราแลกเปลี่ยนของ แบงก์ชาติ BOT นะคะ ดังนั้น ตัวเนี้ยวงเล็บ 8 เนี่ยจึงถูกยกเลิกไปนะคะ โดยพระราชบัญญัติก็คือพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 50 ค่ะ จบแล้วค่ะ มาตรา 65 ทวิ วงเล็บ 7 และวงเล็บ 8 ตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ มาทำให้เรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของ Tax-EZ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ